อะไรดีฮะ
เริ่มจากปกติก่อนแล้วกัน
ตีก็ได้มั้ง
ตีก็ได้นะ
โอ้ยยังไม่ได้เตรียมเมาส์เลยยังไม่ได้เตรียมเมาส์ปากกาเลยเพื่อนเอ้ยรีบเหรอ
แบทแมนขี้เซา
เอาอะไรดีวะ
อ๋อ
เพิ่งมาเมื่อวานเลย
อะไรดีอะไรดี ไม่เลือกไปถูกจริงเนี่ย เย่ละเย่ละ
ไม่ทันแล้วครับ
เฮ้ยยังไม่ทัน
คุณลุงสื่อสารกับฉันก็คือทำได้ เร็วเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เอานี้ละกัน
What the fuck
ชนด้วงเหรอจัดมาดิ
เขาจะดูออกไหมว่าถ้ากูวาด
กูจะวาดยังไงอะ What the โคตรยาก ใครไม่คิดโจทย์วะอยากต่อยหน้าวะ ไงต่อดีวะ วาดไม่เป็นนะ
ทำไมเวลามันหายไปเร็วจังเลย
กูวาดไม่เป็นนะ
วาดไอรี
อย่างนี้แล้วกัน
วาดไปเถอะ
เออวาดว่าไปเถอะ
นะ
ใครมันจะดูออกวะ
ออกเลยเนี่ย เฮ้ยมันยากไหมไม่วาดเนี่ยวาดได้ไหม
ใครจะวาดได้วะ กูจะร้องไห้วะ
แล้วไม่ได้เขียนทำไมเว้ย
จะร้องไห้
กูว่าไอ้มาได้ของกูแน่เลย
โอ้โห
ตัวอะไรเนี่ย อ่า
สวยเกาะขยับอยู่ What
เอ้ย อะไรของมึงเนี่ย
นี่ละกันอันนี้น่าจะถูกนะ
อะไรวะ
อ๋อ
คิดว่ามัน คล้ายๆมันเหมือนอะ
น่าจะรู้แหละ
กูสาวาดโอ้โหเฟรมโคตรเท่อะ
รู้แหละรู้แหละ What the fuck อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย เขาว่าแบบ same meaning กับที่มันเขียนมาเลย นี่
นิ่งๆเลย
ใครเขียนอะไรมาเนี่ยเขาแบบวาดเหมือนมาก
ว่าไม่เห็นเป็นรอยน้ำแน่เลยไม่ได้เห็นเป็นทะเลกูหรอก
อย่างนี้แล้วกันโอเคอย่างนี้แล้วกัน
โจทย์เริ่มเกาขึ้นเรื่อย
จะ
งงเลย <laughs> ดูแล้วงงไง
ๆงง
ยังไงก็
ฮะ
จะเล่นมาดิอะไรเนี่ย
What the
อันนี้ง่าย
อะไรวะเนี่ย ว่าอะไร วัดจะเห็นแล้วงงอ่ะ ใครใครก็งงว่าโจทย์เนี่ยใครได้ นี่แล้วกัน ใครมันจะรู้วะ
อืม
ปวดหัว ฮะ
เหี้ย
นี่ใครวาดยังไงวะเนี่ย
แล้วมันจะวาด ว่ายังไงเนี่ย
จะวาดยังไงอ่ะ
โจทย์กูมา
จะวาดยังไงอ่ะถามจริง
เออถ้าดูไม่ออกก็เรื่องของพวกเองแล้วกันกูวาดได้เท่านี้ขอโทษแล้วกันที่ห่วย
อ่ะ จำได้แค่นี้ทำใจเท่า
ประมาณนี้
เฮ้ยใครเข้ามาชื่อเล่น้สุดเท่
นี
ครับผมชื่อเล่นสุดเท่4356รายงานครับ
9560
ไม่ใช่
เอาใช่ไม่ใช่
แข่งชนโน่
ชื่อเล่นสุดเท่
แข่งชน
สวัสดีครับ
คนด้วง
ดวง
กระผมชื่อเล่นสุดเท่
อะไรวะเนี่ย
9560รายงานตัวครับ
เงาทะเล
เงาะทะเล
เงาะทะเล เงาะทะเล
คืออะไรวะ ลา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 
เงาะทะเลสัตว์
เงาะทะเล
ถูกด้วย
กลายเป็นงอทะเลไปหมดแล้ว
กูอ่านผิด กูอ่านผิดกูอ่านผิดกูอ่านเป็นเงาทะเล กูจะอ่านถูก
อันนี้งอทะเลวะ
กูอ่านเป็นเงาะกูอ่านเป็นเงาทะเล
นี่ต่อไปของกูโคตรพีค
original แม่ง
คุณลุงสุดสวย
ไอ้เหี้ยกูได้
คือสวย
กับที่เกาะขยับ
อันแรก
กูไม่เห็นได้เลย
ได้
อะไรวะเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
กู
ก่อขยับได้ก่อน
เกาะขยับได้ไง
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยจะรู้ไหม
ขยับ
ลวด
อันนี้เสื้อ
เอาไหม
ไม่เหมือน
ขยับ
ขยับ
ก่อเลย
เว้ย
จะรู้ไหมเล่า
เสื้อเนี่ย
ใครๆก็บอกมึงเหรอวะ ใครจะรู้วะ
เสื้อ
ขยับได้ไงก่อนไอ้
ขยับเสื้อ
ใครจะรู้ว่าถามจริง
บอกขยับยังไงกู
โล
เฮ้ยเดี๋ยว
ไป
ไฟฟ็อก
เฉลยเสร็จเดี๋ยวกูจะเปิดให้ดูว่ามันคืออะไรเว้ย
ไฟฟอกเอ้ย กูได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอออันนี้น่าจะเหมือนอยู่มั้ง
นี่ กูตอบได้
ไอ้วะ
นี่ไงไฟฟอก
โอ้ยป้อง
มึงออกเลยเหรอโหแสดงว่าผมวาดดี
นี่ไงเหมือนอยู่
มันง่ายอยู่แล้วเว้ยมันก็แค่เหมือนรูปตัวอะไรสีส้มๆเกาะอยู่บนโลกๆสีฟ้า
โลก แล้วก็โดนเผา
ตอนแรกวาดไม่ทันเยอะเลยได้แค่นั้น
โอเค
นี่ไม่ใช่
ผิดด้านอันนี้
นี่ไง
อะไร
ผิดด้านผิดด้าน
ฟอกซ้ายฟอกจริงๆว่าเกาะเป็นโลกจริง
ไม่ใช่หล่อล้ำดำทวินด้วยเป็นหล่อล้ำดำทวินที่อะไร
ฮะ วีฟ
มีปะ
วอต
มีด้วยเหรอวะ
ใจเย็น
ได้เหรอ
อ๋อ
เนี่ยเป็นได้ของไอ้เหี้ย
ๆอ๋อไอ้ อาจารย์แดงเบียวโตเกียว
ดาร์คเฟรมมาสเตอร์
คาเนกินี่ไงคาเนกิ
กูนกูอะ
กูดูกับดาร์คเฟรมมาสเตอร์
อันนี้ไงคาเนกิมีทำปากตาแดงหัวขาว
แค่นี้คีจริงๆโคตรบีบเลย
อย่าจานแดง
แย่อยู่ตรง
โตเกียวจูน จานแดงอยู่โตเกียวกู จานแดง จานแดงอยู่โตเกียวกู
อันแรกเลย
ว่าได้โจทย์นี่แน่เลยว่า
จะ กีตาร์เก่าคนเดิม
ตุ๊กตาลำกา
แต่ดับ
โอ้
เข้าคอ
สด
โห
สโรได้สัตว์แล้วล่ะ
นี่ไงจะกูว่ายังไงเนี่ยคอเนี่ยไอ้ห่าเอาไว้เลยนี่ตั๊กแตนสวดมนต์
ตะกแตนข้ามถนน
แค่นี้ตั้งแต่ข้ามถนน
ยังไงวะ
คือจะว่าไป
ตั๊กแตน เออ ตั๊กแตนข้ามถนนจะว่ายังไงตั๊กแตนว่า สวดมนต์ในสวนสาธารณะเนี่ย เหมือนแมลงอันนี้กูวาดไม่อันนี้กูเขียนไม่ทันน่ะ
ไม่เป็นไรมา
ซื้อ
ยาก
ซื้อยาก
คือยาก
ไม่เขียนว่าซื้อยาคูไม่มีคนรู้จะเขียนว่าซื้อยาคูเขารู้ใช่กูจะซื้อยาคู
ทำไมอ่ะส่วนหนึ่ง
พายาคูหน่อยดิ
ปลายา ปลายาคูไหน
พ่อขอโทษ
เฮ้ยเขารู้อ่ะถึงแม้กูจะเขียนไม่
เดี๋ยวจะซื้อยาคูกู เจอแน่
ซื้อยาคูน
โอ้ย
กูโคตรเหมือน
มันสื่อไปถึงว่า
มาแล้ว
ถึงแม้จะไม่ได้เขียนสระอู
ทันจิโร่
อะไรเนี่ย
ทันจิโร่
อะไรวะเนี่ย
ทันที
คาจิโร่
สันกิโล ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะที่เข้ามาดูคลิปนี้จบนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะตัดต่อได้ไม่ค่อยดีมากนะฮะเนื่องด้วยตัวคลิปเนี่ยแบบเวลาพูดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเสียงอาจจะทับกันแบบเยอะมากอาจจะฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมนะเพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปต่อๆไปของเจ้าหมาสีขาวนี้นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับผม